สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็จะกลับมาอัปเดตกับเงิน ช่วยเหลือนะครับ ชาวนานะครับ เงินนะครับที่ช่วยเหลือ ข้าวนะครับไร่ละ หนึ่งพัน บาทปี สองห้าหก สองห้าหกทับสองห้าหกเจ็ด นะครับ ธรรมนัสแจ้งข่าวดีธกสนัดโอนเงินวันที่นะครับ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่านะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เปิดเผยว่าวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะรัฐมนตรี มีมติเห็นชอบตามที่คณะกรรมการบริหารและจัดการข้าวแห่งชาตินะครับ หรือว่านบขนะครับ เสนอมาตรการ ให้เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ภายใต้โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิต เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองห้าหกหกทับหกเจ็ด นะครับ วงเงิน ห้าจุด หก หมื่นล้านบาทนะครับ มีกลุ่มเกษตรที่ปลูกข้าวเป้าหมาย สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนนะครับ ผ่านการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ ปี สองห้าหกทับหกเจ็ด นะครับ กรมส่งเสริมเกษตรกรนะครับ เรียบร้อยแล้วโดยจะให้เงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทกับเกษตรกร ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือครัวเรือนละไม่เกิน สองหมื่น บาท ทั้งนี้คาดว่าจะสามารถจ่ายเงินให้กับชาวนาผ่านบัญชีเกษตรกรโดยตรง ได้เร็วที่สุดในวันจันทร์หน้านะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับ และช้าสุดไม่เกิน หนึ่ง เดือน โดยให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกสนะครับ จ่ายเงินในส่วนนี้ไปก่อนนะครับ และรัฐบาลใช้เงินงบประมาณจ่ายคืนภายหลังนะครับ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวเพิ่มเติมว่าการช่วยเหลือชาวนาเป็นเรื่องที่รัฐบาลให้ความสำคัญ ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เจ็ด พฤศจิกายนนะครับ ครม.ได้เห็นชอบมาตรการ รักษาเสถียรภาพราคาข้าวโดยให้ สินเชื่อชะลอการขายข้าวในช่วงต้นฤดูข้าวนา ปี หกหกหกเจ็ด ในสองมาตรการนะครับ โดยมีเป้าหมายการนำข้าวออกจากระบบ สี่ ล้านตัน จากนั้นปริมาณข้าวที่ออกมาสู่ตลาด สิบ ล้านตันได้แก่ สินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีเป้าหมาย สาม ล้านตันวงเงินกว่านะครับ หนึ่งหมื่น กับอีกหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าล้านบาทนะครับช่วยค่าฝากเก็บ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตันนะครับ โดยให้สหกรณ์รับ หนึ่งพัน บาทต่อตันและเกษตรกรรับห้าร้อยบาทต่อตัน ให้เก็บข้าวไว้ในยุ้งฉาง หนึ่งถึงห้า เดือน เริ่ม หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในราคาข้าวหอมมะลิความชื้นไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือหอมมะลิเกี่ยวสดต้นตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ หนึ่งหมื่น กับอีกห้าร้อยบาทนะครับ ข้าวหอมมะลิปทุมธานีตันละ หนึ่งหมื่น บาท ข้าวเจ้าตันละ เก้าพัน บาท ข้าวเหนียวตันละ หนึ่งหมื่น บาท สินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับ มีเป้าหมาย หนึ่งล้านตัน วงเงินนะครับ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท สหกรณ์จ่ายดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รัฐช่วยดอกเบี้ย สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลา สิบห้า เดือน เริ่ม หนึ่ง ตุลาคม หกหก นะครับ ถึง สามสิบ กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ รัฐบาลมีความห่วงใยเกษตรกรและตั้งเป้าหมายที่จะยกระดับเสถียรภาพสินค้าเกษตร เพื่อให้เกษตรกรในทุกสาขาอาชีพมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยมาตรการต่างๆที่รัฐบาลให้การสนับสนุนงบประมาณเป็นไปด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้และเกษตรกรต้องได้ประโยชน์สูงสุด อันนี้เป็นรัฐมนตรีเกษตรนะครับกล่าวไว้นะครับ แน่นอนนะครับวันที่ ยี่สิบ วันที่ สิบ พฤศจิกายนนะครับร้อยเอกธรรมนัสนะครับได้กล่าวไว้ว่าอาจจะได้จ่ายนะครับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับอย่างช้าก็ไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับฉะนั้นท่านผู้ชมก็รอติดตามข่าวสารอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไงก็กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งเอาไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ